FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมต้องขอบคุณ FC มากๆเลยนะครับ ที่ช่วยกดติดตามกดแชร์และกดวิว แล้วก็รวมทั้งการ take review นะครับนั่นก็คือการกดทบทวนดูคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมจะลงงานที่มีคุณค่าและก็มีเรียกว่าเป็นเพิ่มพลังศรัทธานะครับให้กับ FC ทุกท่านนะครับเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะพระเครื่องสำคัญทุกรายการนะครับที่ผมมีและก็เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่9นะครับและพระองค์อื่นๆนะครับ รวมถึงราชวงศ์และเหรียญต่างประเทศด้วยนะครับ และถ้าหากมีวัตถุมงคลใดที่น่าสนใจผมก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมให้ชมเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา 5 บาท ที่คมชัดเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายฉลองพระองค์ด้วยครุยราชวงศ์จักรีครึ่งพระองค์นะครับ จะด้วยข้อความหลวง ภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9นะครับพลิกไปที่ด้านหลังเหรียญนะครับ มีรูปพระอุโบสถหินอ่อนนะครับวัดเบญจมบพิตรนะครับจะด้วยข้อความ ประเทศไทยพศ 2547 นะครับ 5 บาท เหรียญ 5 บาทปี 47 นะครับ เป็นเหรียญที่ หายากและได้รับความนิยมอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ